อ๋อมือพระเอกสักเหรอไปเพ้นค่ะทุกคน
ไปเพ้นมาครับ
มันมีบางอารมณ์ที่เขาแบบอยากสัก ทุกคน
ถ้าสักก็จะสักชื่อพ่อชื่อแม่ชื่อแพลว
ก็ต้องซักงั้นก็ไปเพ้นเอา ไปเพ้นเอาดีกว่าเราเปลี่ยนได้ มันก็อยู่ได้นาน เผื่อเราเบื่อลายนี้ลายนี้นะ
ชื่อ
ชื่ออะไร
ชื่อ พ่อชื่อแม่ชื่อแพรวชื่อลูก
ฮะ
ไม่ใช่หมายถึงว่า อนาคตอะไรเงี้ย
อืม มีชื่อลูกล่าสุดมีชื่อลูก
ไม่ไม่อนาคตเออ อืมใช่ แต่ผิวขาวก็ เอาเลยครับผม
น้องยังทำ ถ้าคุณมีหลานคุณจะให้หลานคุณชื่ออะไรคะ ตอนนี้โหวตน้องไอเฟลกันเต็มเลย
อันนี้อร่อยมาก
ปีที่แล้วแบบว่าอิจฉาบอสเอ กับบอสบอย พอเป็นคนถ่ายรูปให้เราเนาะ ไปกับจูบกันเนาะเออสนุก
เป็นคนไทยเหรอ
เป็นคนถ่าย ก็เลยแบบอืมศูนย์แน่นอน
เป็นอย่างนี้มาจุบกัน
เออไม่ตอนแรกนะมันมันไม่ได้เราไม่ได้จูบนะแต่ไอคนถ่ายอ่ะ
เออ
คนถ่ายน่ะเขาบิ้วไงเขาแบบ kiss kiss คุณอยู่กับงงอย่างว่า kiss เขาบอกว่าให้จูบเลยเขาบอกให้จูบ
พี่ก็บอกเหมือนกันแต่ไม่กล้า
<laughs>
สวัสดีครับทุกคน
นี่ไง
ไม่คิดไม่ฝันนะครับว่าจะได้มาพิพิธภัณฑ์ลูฟ ฝรั่งเศส แล้ว เชื่อป่ะว่า นี่บ้านเก่าพี่เนอร์นะ
ที่นี่เหรอครับ
เกิดเกิดจากที่นี่แหละดูสีผิวเลย
อ๋อ สุดยอดเลยคือ คือลูกครึ่งบอ
นี่ลูกครึ่งนี่
ลูกครึ่ง
นี่ลูกครึ่งยโสปาปารีส
โอ้โห very good
เอาของไปให้ ก็หอดปาลี ก็บอกควายเด็กก็บอกแล้วจ้ะเอาใหม่สิ พูดดังๆกว่านี้ได้ไหมกล้าไหมไม่กล้า
รักแพรวพราว
เมื่อกี้ขึ้นไปของไปให้ ก็หอดปาลี ก็บอกควายเด็กก็บอกแล้วจ้ะเอาใหม่สิ พูดดังๆกว่านี้ได้ไหมกล้าไหมไม่กล้า
รักแพรวพราว